สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กัน Dandy World เอ่ย Roblox map Dandy World กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งห่างหายกันไปนานเลยเนาะ นานแหละเออมั้ง เออพอดีเราแบบตั้งใจที่จะซื้อตัวหนึ่งค่ะ ตัวที่มันเป็นแบบหน้ากากสองหน้าไอตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ยเดสที่มันชื่อว่าอะไรวะ Desol and อะไรวะ อ่านไม่ออก ขี้เกียจแปลด้วยนะ นั่นแหละสองพันบาท ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ นิดนึงแหละ นิดมั้งแหละ ก็คือ ก็คือถามคนในนี้อยู่นะว่าแบบ ใครรู้จักช่องเราหรือเปล่า แบบคุณมิ้นที่มีหัวใจสีเขียวอะ นั่นแหละ แต่ก็ก็มีก็มีคนอยู่คนสองคนนั่นแหละ ที่รู้จักอะนะ แล้วก็แบบ ถ้าถ่ายติดใครบ้างเนี่ย ถ้าถ่ายติดตัวละครใครบ้างก็ อืม ก็แบบ ทุกคนอาจจะแอดเพื่อนเราก็ได้นะ เพราะว่าชื่อเราก็ตามนะดูหาชื่อทางบนนะ ดูชื่อทางบน ตรงนี้นะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ ซึ่งรอแป๊บนึงเราจะหา เราจะหาคนเล่นด้วยก่อน ก็ตอนนี้มันก็ได้สองคนเนี่ยแหละเนาะเออ มีเรากับคนนี้คนเดียว ที่เขา เมื่อกี้น่ะ ตอนที่เราแบบหยุดแบบ stop ไปแป๊บนึงอ่ะเออมันมันเราถามเราถามคนว่า แบบมีใครอยากจะแบบติดคลิปไปกับเราไหมแบบติดคลิปอยู่กับเราอ่ะ นั่นแหละก็สมมติก็มีอยู่นะ คนหนึ่ง เขาบอกว่าฉันต้องการทำมัน เราก็เลยให้เราก็เลยบอกว่า ตามมาประมาณนั้น อ่านั่นแหละเออก็เราจะเล่นตัวอะไรวะกูปะเล่นกูปแล้วกัน กูปเทากูปสีเทา มันไม่ใช่กระดูกนะทุกคนไม่ใช่กูปแบบเป็นกระดูก <laughs> ชื่อกูปกับคำว่ากระดูกเนี่ยเหมือนกันเลย เอาเป็นว่าแป๊บนึงนะทุกคน โอเคทุกคนก็แบบ เปิดมากรีดอีกแล้ว ว้าว ช่างน่าสมเพชซะเสียจริงไปละ กินหลับ มองอะไรฉันไม่เห็นหรอก ทำสักขนาดน่ะ โหไม่เห็นใช่ไหมอย่าเห็นจะเลย ได้โปรด ตัวหายากก็ไม่ใช่ว่าจะหายากก็จะไม่ใช่ว่าจะหาง่ายตามที่มันจะเจอหรอกนะ มันหายากจะตาย มาหมุนกันโอ้โหตัวกรุ๊ปนี่หมุนใช้ได้เลยนะหมายถึงหมุนช้าใช้ได้เลยนะ แบบ หมุนช้าช้าขอตัดไปตอนเสร็จนะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จไปสอง ถ้าเพื่อนก็ทำอีกเครื่องหนึ่งอยู่ ที่เขาเข้ามาเล่นด้วยกับเรา เพราะว่าเขาต้องการที่จะ ติดคลิปไปกับเราด้วยนะ เขาอาจจะรู้จักช่องเราก็ได้ มีไงมีมีเครื่องหนึ่งโอ้ย เครื่องนี้ก็อยู่ใกล้สัตว์ประหลาดเกิน ทวินเสร็จไม่ใช่เหรอ เราจะเรียกยังไงก็เรียกของเราแล้วเนาะ เออ มันก็ทำเหมือนสัตว์ประหลาดอะแหละ โอ้ไม่ทวินเสร็จมาทางนี้ มาแล้วกบกบกบมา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  โอ้โห ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน เพื่อนไหวไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ เพื่อนไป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  มาแล้ว ปึ๊บ หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลัง บ้าเลยวะ โอ้อย่าเห็นฉันนะ ไม่เอานะ อย่าเห็นฉันนะ เฮ้ย อะไรเนี่ยโอเค เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ววี่ อ่า มาดูกันแดนดี้จะขายของ ที่ไม่ดีให้กับเราไหม <laughs> อ่า ก็ อืม ช่างดีซะเสียจริงที่ กรุ๊ปของเรา เป็น สิ่งนี้นั่นก็คือ พิซซ่า <laughs> มันไม่ใช่พิซซ่า มันคืออะไรวะ เอิ่ม สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ ใส่เนื้อ เดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่งนะทุกคน รอแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้เป็นตอนที่เรามา มาดูเพื่อนนะคะทุกคนเนี่ย ดูเพื่อนเราอ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บของดีกว่าเว้ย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 อย่ามาทางนี้นะ อย่ามาทางนี้ ชื่อซ่อนตอน ไม่เอานะ ไม่เห็นเราเลยใช่ไหม ถ้าไม่เห็นก็ดี แต่ถ้าเห็นก็ไม่ดี อย่างวะ เราคิดจะมาเก็บของเอง เก็บของเพราะความโลภ เอามา ดึงเพื่อนเอาดึงไม่ได้ เพื่อนมาทางนี้ ไม่งั้นเพื่อนจะตุยนะ โดเรมี อะไรวะ ไปทางไหนทางนู้น โอเค นานๆทีเพื่อนจะถ่ายติดเรานะ ก็แบบ ถ่ายติดยากแล้วเนาะเออเงียบ เร็วมากมั้ง อ่าด้วยความที่เพื่อนเราตุยแล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้แหละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าคนนี้ที่มาเล่นด้วยคือใครเนี่ย แล้วเป็นคนคนนั้นน่ะที่ดูคลิปของเราอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เลขหนึ่งกันมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย